ผู้ชายที่เห็นคุณเป็นภรรยาและรักภรรยามาก เขาจะยอมคุณห้าเรื่องนี้ หนึ่ง ยอมรับว่าเงินของตัวเองก็คือเงินของภรรยาเช่นกัน ผู้ชายที่เขาเห็นคุณเป็นภรรยา เขาจะไม่งกกับภรรยา ไม่ว่าจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ ก็จะให้ภรรยารู้ทั้งหมด จะไม่มีการปิดบังหรือซ่อนเงินเอาไว้ใช้คนเดียว และถ้าภรรยาอยากได้อะไร เขาก็จะซื้อให้ ไม่งกกับภรรยาตัวเองแน่นอน แต่เขาก็ไม่ได้ตามใจจนขาดสติ จนซื้อให้ทุกอย่าง ถ้าเขามองว่าอันไหนสมควรซื้อ และมันจำเป็นก็จะซื้อให้ เขาจะคอยเตือนภรรยาเมื่อภรรยาใช้เงินเกินตัว เพราะเขาคิดว่าเงินมันสำคัญมาก ส่วนที่ใช้ก็ต้องใช้ และส่วนที่เก็บก็ต้องมีเก็บด้วยเช่นกัน สอง ยอมให้ภรรยาดูโทรศัพท์ได้ ถ้าสามีให้คุณเล่นโทรศัพท์ได้ ก็แสดงว่าเขาไม่มีอะไรปกปิดคุณ เขารักคุณคนเดียว ไม่มีอะไรต้องปิดบัง การที่สามีของคุณเป็นแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่ดีของชีวิตคู่ ที่จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้น เพราะความไว้ใจกัน มันคือคุณสมบัติพื้นฐานที่คนรักกันควรมี และแน่นอนว่ามันส่งผลถึงความสัมพันธ์ของพวกคุณ ว่าคุณทั้งสองซื่อสัตย์ต่อกัน และไม่มีวันนอกลู่นอกทาง สาม ยอมทำทุกอย่างในสิ่งที่ภรรยาต้องการ สิ่งไหนที่ภรรยาไม่ชอบ เขาก็จะไม่ทำ ตอนแรกที่คบกันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิม และบางทีอาจจะรักมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ผู้ชายบางคนเขาก็คลั่งรักภรรยามาก เขาไม่ได้มองว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปวันๆ แต่เขามองไปถึงอนาคตที่มีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน และไม่ว่าภรรยาจะเหนื่อยจากการทำงานบ้านแค่ไหน เขาก็จะไม่เกทับด้วยคำว่าเหนื่อยกว่า เพราะเขาเข้าใจว่าการอยู่บ้านดูแลทุกคนในบ้าน มันไม่ง่ายเลย และผู้ชายแบบนี้นี่แหละที่ผู้หญิงสามารถฝากชีวิตไว้ได้ สี่ ยอมให้ภรรยาเป็นผู้นำในบางเรื่อง เพราะบางเรื่องภรรยาเขาก็รู้ดีกว่าคุณ ในยุคสมัยนี้ผู้ชายกับผู้หญิงก็มีความสามารถเก่งพอๆกัน ในบางเรื่องผู้หญิงอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคุณสามีทั้งหลายก็หัดเชื่อฟังภรรยาบ้าง อย่าคิดแต่ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วทุกคนต้องทำตามที่คุณสั่ง เพราะชีวิตคู่ที่ผลัดกันนำผลัดกันตาม มันก็จะช่วยส่งเสริมกันไม่ให้ชีวิตคู่เดินไปในทางที่ผิด ห้า ยอมให้ภรรยาติดต่อได้ตลอดเวลา ผู้ชายที่รักคุณและเห็นคุณเป็นภรรยา เขาจะรับสายและตอบแชทคุณตลอด จะไม่หายไปทั้งวัน ไม่ว่าจะยุ่งกับงานแค่ไหน เขาก็จะตอบกลับคุณ จะไม่ปล่อยให้คุณโทรมาซ้ำๆหลายรอบแน่นอน เพราะเขารู้ว่าภรรยาก็คงมีเรื่องที่ต้องคุยต้องถามถึงได้โทรมา แต่ถ้าสามีของคุณโทรไปก็ไม่รับ ตอบแชทก็ไม่ตอบ หายไปทั้งวัน แบบนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ทางที่ดีนะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ควรตอบกลับบ้าง เพราะบางทีภรรยาเขาก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนอยู่ก็ได้